ในการทำงานครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกองหรืองานอีเวนต์ก็ตามนะ เราจะต้องมีการสื่อสารกันนะครับและการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด การที่เรามีอินเตอร์คอมเข้ามาในกองถ่ายนะครับมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น สื่อสารง่ายขึ้น และทำงานคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินไปบอกหรือเดินไปตะโกนให้มันเจ็บคอเลยนะ และที่สำคัญนะครับมันจะทำให้คุณดูโปรขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวอินเตอร์คอมที่น่าใช้ราคาดี และทำให้ทุกคนดูโปรมากขึ้นนะครับ Saramonic WiTalk เก้า เอส อี ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่จากทาง Saramonic นะ มีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่ที่ดูเท่และน่าใช้มากๆนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูการใช้งานจริง และรีวิวแบบจริงๆนะครับจากที่ได้ไปทดสอบและใช้งานมานั่นเอง
มาดูที่ภาพรวมและสเปคของอินเตอร์คอมตัวนี้กันนะครับ ภายนอกโดยรวมแล้วเนี่ยวัสดุดี build quality ดีนะ งานประกอบทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ลักษณะการดีไซน์เนี่ยดูน่าใช้แล้วก็เท่มากๆเลยนะ อันนี้ถือว่าชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับ ตัวโฟมหูฟังนะครับทำออกมาได้นุ่มทั้งสองข้างเลยนะ ใส่สบายมากๆเลยนะครับ ด้านหนึงจะเป็นที่เอาไว้ใส่แบตนะ ที่หูฟังนะครับจะมีไฟแสดงสถานะบอกตลอดเวลาเลยนะ ปุ่มกดต่างๆนะครับทำออกมาได้ดูเข้าใจง่ายแล้วก็กดง่ายมากๆ มีปุ่มเม็ดมะยมบนหูนะครับที่เอาไว้หมุนปรับระดับเสียงได้นะ แล้วก็สามารถกดได้ ที่ด้านข้างจะมีปุ่มไว้สำหรับเปิดปิดนะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C ไว้ชาร์จไปใช้ไป หรือว่าต่อกับโทรศัพท์ได้นะ ปุ่มกด mute ไมค์นะครับ แล้วก็ช่องลิงก์นะ ไว้สำหรับเสียบสาย สามจุดห้า มิลนะครับ เพื่อต่อเพิ่มเป็น เก้า หูได้นั่นเอง และก็มีเสาสัญญาณ Duo Antenna มาให้นะครับ เป็นเสาคู่นะ อยู่บนหูฟังอันนึงนะครับ แล้วก็อยู่ด้านในหูฟังอีกอันนึงนั่นเอง ในรุ่น WiTalk เก้า เอส อี ตัวนี้นะครับ ใช้สัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะ มีระบบ Auto Frequency Hopping นะครับ ที่เลือกหาช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้อัตโนมัติขณะใช้งานนะ Latency หรือค่าความ delay ของเสียงตอนพูดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ วินาทีเอง จากที่ test มานะครับ รู้สึกว่าพูดไปก็ไม่ได้ delay อะไรเลยนะ เสียงพูดตอนสื่อสารกันนะครับ เคลียร์แล้วก็ชัดเจนนะ แล้วเขาก็มีระบบ Clear Talk Algorithm ตัดเสียงรบกวน สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ที่ทำให้ตัดเสียงรบกวนและเสียงพูดดีขึ้น มีโหมดตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับตั้งแต่เปิดใช้งานเลยนะ แล้วก็สามารถเลือกระดับได้นะครับ แค่กดปุ่มที่ก้านไมค์นะ ถ้าเป็นแบบ weak นะครับ ไมค์จะเป็นสีฟ้า ถ้าเป็นแบบ strong ไมค์จะเป็นสีเขียวนะครับ อินเตอร์คอมสามารถส่งสัญญาณได้ไกล สามร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าใช้จริงในที่โล่งได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ในที่ที่มีกำแพงหนาๆนะครับ ก็อาจจะมีลดทอนลงมาบ้างนะ ในรุ่น เก้า เอส อี ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ hub free นะ สามารถตั้งตัวไหนเป็น master หรือเป็นรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าเป็น master นะครับ ไฟจะขึ้นที่ตรงกลางแล้วก็ขึ้นที่ตัว M นะครับ ถ้าเป็นรีโมทเนี่ยไฟจะขึ้นตรงกลางแล้วก็ขึ้นที่ตัว R นั่นเอง ส่วนวิธีสลับ master กับรีโมทนะครับ ก็แค่กดปุ่ม mute ค้างไว้ ห้า วิ ก็จะเป็นการสลับเปลี่ยนโหมดไปมานะครับ ตัว master นะครับสามารถใช้ announce mode หรือโหมดประกาศได้นะครับ ให้กดปุ่ม volume ค้างไว้นะ เพื่อเป็นการประกาศนะครับ แล้วตัวรีโมทเนี่ยจะถูกปิดหูฟังทั้งหมดนะ เพื่อให้ฟัง master ได้อย่างเดียวนั่นเอง แบตเตอรี่นะครับสามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตามสเปคที่เขาบอกมานะครับแล้วก็มีแท่นชาร์จมาให้นะครับเป็นลักษณะแบบ charging station นะที่วางชาร์จได้ครบทุกก้อนเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยและสุดท้ายนะครับ packaging มาเป็นแบบกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะครับเขาก็มีแถมสาย ซี ทู ซี ซี ทู Lightning แล้วก็สติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับนอกจากนี้เขายังต่อแอป Saramonic เพื่อตั้งค่าควบคุมต่างๆได้ด้วยนะแต่ว่าต้องต่อผ่านสายเท่านั้นนะครับซึ่งเขาก็มีสายแถมมาให้เช่นกันถ้าใครจะต่อเพิ่มเป็นเก้าตัวนะครับก็ต่อได้นะโดยไม่ต้องมี hub อะไรเลยนะครับแค่ใช้สาย Link Master สองชุดเข้าด้วยกันแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เรามาดูในส่วนของการใช้งานจริงกับสเกลงานระดับกลางกันบ้างนะครับ
และวันนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้างานจริงแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราใช้การสื่อสารเป็นระบบแบบอินเตอร์คอมเนอะก็คือใช้อินเตอร์คอมสื่อสารกันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เราได้ตัว Saramonic WiTalk เก้า เอส อี มานะครับเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test กันนะครับเดี๋ยวจะไปดูรีวิวกันว่ามันเป็นยังไงบ้างกับผลลัพธ์ในการใช้งานจริงนะครับ วันนี้เป็นสเกลที่ไม่ได้ใหญ่มากเนอะเป็นพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลอง test เรื่องสัญญาณกันดูว่าเป็นยังไงนะครับด้านหลังด้านหลัง
ในงานนี้นะเป็นลักษณะงาน live stream นะครับซึ่งคนที่จะใส่อินเตอร์คอมเนี่ยจะมีด้วยกันห้าคนนั่นก็คือคนคุม โอ บี หนึ่งคนนะครับแล้วก็ตากล้องอีกสี่คนเรากระจายอินเตอร์คอมไว้ที่ตากล้องแต่ละคนนะครับเพื่อเวลาอยากได้มุมไหนหรือจะเปลี่ยนมุมยังไงเนี่ยก็สามารถสื่อสารหากันได้อย่างรวดเร็วนะสถานที่ที่เราทำงานนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าพอถึงเวลางานจริงแล้วเนี่ยก็ต้องสื่อสารระหว่างกันพอสมควรเลยครับในส่วนของตอน block shot นะครับเราให้คนที่ดูมุมภาพเนี่ยคอยสั่งผ่านอินเตอร์คอมมานะแล้วเราก็นั่งอยู่หน้าเซตนะครับแล้วก็ขยับตามที่บอกถือว่าทำงานได้คล่องตัวมากๆเลยครับภายในงานนะครับก็จะมีทีมงานหลังกล้องบางส่วนนะที่จะคอยตะโกน cheer up เค โอ แอล ที่มาตลอดเวลาแล้วครับนั่นแปลว่าจะมีเสียงดังๆรอบข้างตัวตากล้องตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าโหมดตัดเสียงรบกวนที่ให้มาในตัว WiTalk เก้า เอส อี เนี่ยถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับเราไม่ได้ยินเสียงจากคนที่ตะโกนอยู่รอบข้างตัวเราเข้ามาเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆ
เดี๋ยวเราจะลอง announce mode กันนะครับที่กดค้างแล้วก็ทุกคนจะถูกปิดไมค์หมดแล้วก็จะเป็นเราที่พูดได้คนเดียว เดี๋ยวลองลองดูนะครับ โอเคกดค้างไว้
ได้ยินได้ยิน
อันนี้คือได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยินเปล่าเปล่าได้ยินพี่ไหม
แต่แต่ ไม่ไม่ได้ยินแต่พี่แต่พี่ได้ยินผมใช่ไหมนโมได้ยินไหม
ได้ยิน เออหาว่าโม้จะหาว่าโม้เนี่ยเห็นไหมแดงแดงอยู่เนี่ย
นโมได้ยิน อ่าอะไรเอาเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนอ่ะโชว์โชว์นะอันนี้เป็นสีแดงนะพอพอเราปล่อยปุ๊บ
นี่ก็แดง นี่แดงแดง
มันก็จะกลับเป็นสีเขียวอ่ะแล้วพี่นันลองพูดหน่อยครับพี่การลองพูดหน่อย
บอกไม่พูดไม่ใช่พูดแล้ว
พูดพูดพูดแล้ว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินได้ยิน
โอ้ย อ่าถ้าสมมติอย่างที่เราบอกครับถ้าสมมติกดไอ้ตรงปุ่ม volume ค้างไว้เนี่ยมันจะเป็น announce mode ตัว master ก็จะสามารถพูดกับทุกตัวได้เลยแต่ว่าตัวอื่นก็จะพูดกับ master ไม่ได้มันก็เหมือนโหมดที่เอาไว้ประกาศนั่นเองนะครับ ใช่ และจากที่ได้ไปลองใช้งานมานะครับเรามีความเห็นแบบนี้นะอย่างแรกก็คือเรื่องเสียงนะครับจากที่ได้ลองมาหลายๆแบรนด์เนี่ยบอกได้เลยว่า Saramonic ทำออกมาได้ดีมากๆนะเคลียร์ชัดเจนแล้วก็สื่อสารกันรู้เรื่องนะครับในส่วนของโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะดีซะจนเวลาเราพูดกับไมค์นะครับเราต้องเอาไมค์ไว้ใกล้ๆปากเลยนะคือถ้าเราเอาไมค์ออกห่างจากปากนิดนึงเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงพูดแล้วนะครับจริงๆมันคือข้อดีนะเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเขาตัดเสียงรบกวนออกมาได้ดีจริงๆนะครับ ในส่วนของเรื่องสัญญาณนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้สัญญาณ สองจุดสี่ จี นะ จากที่ได้ลองใช้งานจริงมานะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ เราควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับลักษณะงานของเรานะ ถ้าไปใช้ในที่ที่มีกำแพงหนาๆ หรือสัญญาณตีกันเยอะๆเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก็ควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับประเภทงานของเรานั่นเองนะครับและอย่างถัดมานะครับคือเรื่องดีไซน์ของอินเตอร์คอมตัวนี้นะ อันนี้ส่วนตัวนะครับบอกได้เลยว่าชอบมากๆ โดยเฉพาะเสาสัญญาณ antenna ที่เขาให้มาเนี่ยคือมันเท่มากๆมากๆ อันนี้ถือว่าชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับ และแน่นอนนะครับมีข้อดีเราก็มีข้อติเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกระเป๋าอินเตอร์คอมเนี่ยที่เขาให้มานะครับจริงๆก็คือดูดีนะ แต่ว่าช่องที่เป็นช่องเก็บอินเตอร์คอมนะครับมันเป็นช่องเปล่าๆโล่งๆอะนะจริงๆอยากให้มีโฟมนะครับหรือมีอะไรสักอย่างนะครับที่มาแบ่งสัดแบ่งส่วนในการเก็บอินเตอร์คอมให้เป็นระเบียบมากกว่านี้นะ อันนี้มันคือการที่ยัดๆลงไปอะครับสุดท้ายแล้วมันก็คือต้องไปวางๆทับกัน ซึ่งมันดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อติอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับการที่มีอินเตอร์คอมเข้ามานะครับมันจะทำให้เราสื่อสารกันง่ายขึ้น และก็คล่องตัวนั่นเองนะครับดูมืออาชีพมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอินเตอร์คอมนะครับหรือจะหาอินเตอร์คอมสักชุดเนี่ยบอกได้เลยว่า WiTalk เก้า เอส อี ตอบโจทย์ครับและในส่วนฟีเจอร์ที่ให้มานะครับหรือว่างานประกอบเองก็ตามเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับเด็กฟิล์มทีม production ทีมอีเวนต์นะครับบอกได้เลยว่าควรมีติดไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้อินเตอร์คอมตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Saramonic Thailand ได้เลยนะโอเคครับผมแล้วไว้พบกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ